ทำบุญอยู่ที่บ้านได้ด้วยตนเอง คนเราเกิดมาก็ต้องการบุญด้วยกันทั้งนั้น ไม่มีใครที่ต้องการบาป ดังนั้นทุกคนจึงต้องแสวงหาบุญ ต้องสร้างบุญสร้างบารมี ถ้าเราไม่สร้างบุญสร้างบารมีเอาไว้เลย เวลาที่เกิดปัญหาขึ้นมา ก็จะไม่มีอะไรมาช่วยเราได้ เพราะสิ่งที่จะติดตามตัวเราไป เมื่อเวลาเราตาย ก็คือบาปและบุญเท่านั้น มีปริศนาธรรมได้กล่าวไว้ว่า สี่คนหาม สามคนแห่ หนึ่งคนนั่งแคร่ สองคนพาไป สี่คนหาม หมายถึงร่างกายของคนประกอบด้วยธาตุทั้งสี่ ก็คือดินน้ำลมไฟ เมื่อคนตาย หรือร่างกายแตกดับ ธาตุทั้งสี่ คือดินน้ำลมไฟ ก็แตกดับไปด้วย ธาตุลมจะดับเป็นอันดับแรก เมื่อลมดับแล้ว ธาตุไฟก็จะดับตามมา ดังจะเห็นได้ว่า เมื่อสิ้นลมหายใจแล้ว ร่างกายก็จะเย็นลง ต่อมาธาตุดินและน้ำก็จะดับตาม ทำให้ส่วนที่เป็นเนื้อหนัง กระดูกต่างๆ และน้ำเลือดน้ำเหลือง เกิดการเน่าเหม็นผุพองสลายลง คำว่าสามคนแห่ ก็หมายถึงอนิจจัง คือความไม่เที่ยง ทุกขัง คือความเป็นทุกข์ ไม่สามารถอยู่คงทนในสภาพเดิมได้ตลอดไป และอนัตตา คือความไม่มีตัวตน เมื่อไม่สามารถคงสภาพให้อยู่ตลอดไป จึงไม่มีตัวตนนั่นเอง ทุกคนเมื่อเกิดมาแล้วจะมีสามสิ่งนี้มาด้วย และเป็นไปตามวัฏจักร ก็คือมีเกิด มีแก่ มีเจ็บ มีตาย หมุนเวียนไปเช่นนี้ ไม่มีใครพ้นได้ คำว่าหนึ่งคนนั่งแคร่ หมายถึงจิตของเรานั่นเอง จิตก็เหมือนเป็นนาย บังคับกายที่เป็นบ่าว ให้กระทำดีบ้าง กระทำชั่วบ้าง เมื่อเรามีชีวิตอยู่ จิตตัวนี้จะอยู่กับเรา ซึมซับเอาบุญไว้ เมื่อเราทำความดีหรือบุญกุศล และจะซึมซับเอาบาป เมื่อเราทำบาปหรืออกุศล แต่เมื่อเราตายไป จิตนี้แหละ จะเป็นผู้ไปยังปรโลก พูดง่ายๆว่า ถึงร่างเราตาย จิตไม่ตาย จิตเป็นตัวเดินทาง นำพาบุญและบาป ที่เคยทำไว้ตัวไปด้วย คำว่าสองคนพาไป ก็หมายถึงบุญและบาป สองสิ่งนี้จะติดไปกับดวงจิต แม้เราเสียชีวิตไปแล้วก็ตาม อันที่จริงแล้ว คือจิตของเราไม่ได้ตายไปพร้อมกับร่างกาย แต่ดวงจิตจะล่องลอยออกไปตามแรงของบุญหรือบาป ถ้าแรงบุญมาก ก็ไปที่สูง ที่เรียกว่าสุคติ เช่นไปเกิดเป็นมนุษย์บนโลก เกิดเป็นเทวดาในสวรรค์ หรือเกิดเป็นพรหมในพรหมโลก หากมีบาปก็จะไปที่ไม่ดี เรียกว่าทุคติ เช่นไปเกิดเป็นสัตว์นรก ไปเกิดเป็นเปรต หรือไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน หลายคนมักจะเข้าใจผิดไปว่า การทำบุญนั้น จะต้องเดินทางไปทำบุญที่โน่นที่นี่ บางครั้งต้องไปไกลๆ ถึงจะได้บุญเยอะ ต้องทิ้งครอบครัว ทิ้งลูก ทิ้งพ่อแม่ เพื่อหวังว่าจะไปแสวงหาบุญ ยิ่งไปกว่านั้น บางคนยังทิ้งภาระต่างๆ เอาไว้ให้คนที่บ้านเป็นคนแก้ไข ส่วนตนเองนั้นเป็นนุ่งขาวห่มขาว ไปปฏิบัติธรรม โดยไม่สนใจในหน้าที่ความรับผิดชอบต่อครอบครัวของตนที่จะต้องทำ มุ่งแต่จะไปแสวงหาธรรมะ แสวงหาการหลุดพ้น โดยลืมว่าเรามีพันธะ มีบ่วง มีหน้าที่ และมีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบ ผู้ที่จะได้ชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติธรรมที่แท้จริงนั้น ต้องรู้หน้าที่ของตน หากต้องการไปปฏิบัติธรรม จะต้องแก้ไขปัญหา และสิ่งที่ยังค้างคาอยู่ให้เรียบร้อยก่อน แล้วค่อยไปปฏิบัติธรรม อย่าทิ้งภาระให้กับใครที่อยู่ข้างหลัง ถ้าทำเช่นนั้น การปฏิบัติธรรมของเรานั้นก็จะไม่ราบรื่น ไม่มีความสุข เราต้องปฏิบัติธรรมอย่างมีความสุข ในความเป็นจริงแล้ว ศีลมันไม่ได้อยู่ที่พระ แต่ศีลมันอยู่ที่เราปฏิบัติ ธรรมะมันก็ไม่ได้อยู่ที่วัด แต่ธรรมะมันอยู่ที่ใจของเรา ดังนั้นหากเราตั้งใจที่จะปฏิบัติธรรม เราก็ไม่จำเป็นต้องทิ้งบ้าน ทิ้งครอบครัวก็ได้ ขณะที่เราอยู่ที่บ้าน เราก็สามารถสร้างบุญสร้างบารมีได้ด้วยตัวของเราเองเช่นกัน ดังนั้นในคลิปนี้ ผมจึงขอแนะนำวิธีทำบุญสร้างบารมีง่ายๆที่บ้าน ซึ่งมีห้าวิธีด้วยกันครับ วิธีการเหล่านี้จะทำให้เราสามารถสร้างบุญสร้างบารมีได้ที่บ้าน แต่จะได้มากได้น้อยแค่ไหน ก็อยู่ที่ความตั้งใจของเราเองครับ อย่างแรก ก็คือการนั่งสมาธิอยู่ที่บ้าน การนั่งสมาธิจำเป็นไหม ที่จะต้องไปนั่งในโบสถ์ จำเป็นหรือเปล่า ที่จะต้องไปนั่งสมาธิบนยอดเขาในป่า จำเป็นหรือไม่ ที่จะต้องไปนั่งสมาธิในสถานที่ปฏิบัติธรรมใหญ่ๆ ผมจึงขอแนะนำให้นั่งสมาธิกันที่บ้าน จะเป็นการดีที่สุด การนั่งสมาธิ จะช่วยทำให้จิตใจของเราไม่ฟุ้งซ่าน ก่อนนั่งสมาธิต้องถามก่อนว่า วัตถุประสงค์ของการนั่งสมาธิของเราเพื่ออะไร ถ้านั่งเพื่อความสงบแล้ว อยู่ที่บ้าน เราก็สงบได้ ไม่จำเป็นต้องออกจากบ้าน อย่างที่สองก็คือการให้ทาน เดี๋ยวนี้การทำบุญให้ทานสมัยใหม่ สามารถที่จะโอนเงิน ผ่านแอปพลิเคชันธนาคารได้เลย ไม่ว่าเราจะบริจาคให้กับมูลนิธิต่างๆ บริจาคทำบุญช่วยสภากาชาด ค่าน้ำค่าไฟ ติดค่าธรณีสงฆ์ ค่าชำระหนี้สงฆ์ ไม่ต้องเดินทางไปที่วัดแล้ว อยู่บ้านก็โอนเงินทำบุญได้เหมือนกัน และสะดวกมากด้วย อย่างที่สามก็คือการรักษาศีล ศีลนั้นแปลว่าปกติ ดังนั้นไม่ว่าเราอยู่ที่ไหน ถ้าเรามีศีล ชีวิตเราก็เป็นปกติสุขได้ เราสามารถรักษาศีลที่บ้านได้อยู่แล้ว การรักษาศีลจะทำให้เรามีความสุข เกิดความสงบร่มเย็นในครอบครัว ไม่ต้องเบียดเบียนตนเอง ไม่ต้องเบียดเบียนผู้อื่น ฝึกให้ตัวเองละจากการทำบาป จากการฆ่าสัตว์ ละเว้นจากการลักทรัพย์โกงใคร ละเว้นจากการประพฤติชู้สู่ชาย ละเว้นจากการพูดปด ละเว้นจากการดื่มสุราเมรัย ของมึนเมา เมื่อเราอยู่ที่บ้าน เราก็สามารถที่จะสมาทานศีลห้า ศีลแปดได้ด้วยตนเอง อย่างที่สี่ก็คือการอภัยทาน สิ่งที่เราสามารถทำบุญที่บ้าน ด้วยตัวเองได้อีกอย่างหนึ่งก็คือการอภัยทานให้แก่คนในบ้านในครอบครัว บางคนออกไปปฏิบัติธรรมนอกบ้าน กลับมาที่บ้านยังโกรธกับคนที่บ้านอยู่เลย ยังโกรธกับลูก ยังโกรธกับสามี แล้วปฏิบัติธรรมไปเพื่ออะไร แม้แต่คนในบ้านก็ให้อภัยเขาไม่ได้ การปฏิบัติธรรมที่บ้านที่ดีที่สุด ก็คือการให้อภัยคนในบ้าน การอภัยทานเปรียบเสมือนเป็นการตัดกรรม ส่งผลให้เกิดความสุขในชีวิต ถ้าเราทำได้ มันจะเป็นบารมีที่มาก และอย่างที่ห้า การสวดมนต์ เราสามารถสร้างบารมีจากการสวดมนต์หรือการฟังเทศน์ได้เหมือนกัน การสวดมนต์ก็เหมือนเป็นการทำสมาธิ ด้วยการอ่านออกเสียงประการหนึ่ง เราสามารถสวดมนต์ที่บ้านได้ด้วยตัวเอง โดยการเปิด YouTube เพื่อฟังและสวดมนต์ไปด้วย หรือหากจะฟังเทศน์ฟังธรรมจากครูบาอาจารย์ท่านไหน ก็สามารถกดเข้าไปฟังใน YouTube ได้เช่นกัน บางท่านอาจจะสงสัยว่า การฟังเทศน์ฟังธรรมจาก YouTube จะได้บุญหรือเปล่า ขอตอบไว้เลยนะครับว่า การที่ท่านจะได้บุญหรือไม่นั้น อยู่ที่เราฟังแล้วเข้าใจ และนำไปปฏิบัติให้ถูกต้องตามหลักธรรมหรือไม่ บุญนี้ไม่ได้อยู่ที่ YouTube บุญไม่ได้อยู่ที่พระ แต่บุญจะเกิดได้นั้นอยู่ที่ตัวเราเองต่างหาก เมื่อเราฟังแล้วเรานำไปปฏิบัติ เมื่อเราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เป็นผู้มีศีลธรรม อยู่ที่ไหน ปฏิบัติที่ไหน ก็ได้บุญเหมือนกันครับ สรุปแล้วเราสามารถสร้างบุญบารมีที่บ้านได้ด้วยตัวเองง่ายๆ ห้า วิธีด้วยกัน วิธีที่หนึ่ง นั่งสมาธิที่บ้าน วิธีที่สอง ทำบุญให้ทานได้ด้วยการโอนผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ วิธีที่สาม สามารถรักษาศีลที่บ้านได้ วิธีที่สี่ การอภัยทานโดยรู้จักให้อภัยกับคนในบ้าน และวิธีที่ห้า การสวดมนต์ และสำหรับคลิปนี้ ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสาระธรรมด้วยครับ ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับฟังกันจนจบ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยครับ สาธุ